สนับสนุนโดยสมุนไพรกระชายขาวตราหมอเมือง เสริมสร้างภูมิต้านทานด้วยสมุนไพรกระชายขาวตราหมอเมือง สนใจสั่งซื้อโปรโมชั่นพิเศษ inbox มาได้ที่เพจมายาไลฟ์หรือเพจฟ้าทลายโจรกระชายขาวต้านไวรัส
ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องราวของซีรีส์วายโดยเฉพาะเลยคุณผู้ชมเดือนกุมภามีซีรีส์ฉายถึง15 เรื่อง on air 15 เรื่องเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้มาเริ่มต้นกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องแรกเลยนะเรื่องนี้กระแสการตอบรับดีมากๆหลายๆคนบอกว่าโอ้โหนักแสดงเล่นดีมากๆนั่นก็คือซีรีส์เรื่องนะคะ Not Me เขาไม่ใช่ผมนั่นเองซึ่งออกอากาศทาง GMM 25 นะคะดารานักแสดงแต่ละคนเนี่ยโอ้โหมากฝีมือมากๆนำทีมโดยน้องออฟนะคะกับน้องกันนั่นเองน้องออฟจุมพลนะคะรวมไปถึงค่ะดารานักแสดงอีกหลากหลายท่านที่มากฝีมือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะคะของ GMM 25 เลยก็ว่าได้นะคะเขาเนี่ยเป็นสถานีเจ้าพ่อของซีรีส์อยู่แล้วนะเรียกว่าอีกหนึ่งเรื่องละกันคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นซิทคอมแนวซีรีส์วายแนววายนะคะนั่นคือซีรีส์ซิทคอมเรื่องรักเดียวนะคะต้องบอกแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะช่องวันเนี่ยเขาภูมิใจนำเสนอมากๆขนดารานักแสดงมาเสริมทัพกันเต็มเลยและนะคะนักแสดงนำอย่างน้องเอิร์ธกับน้องวินเนี่ยก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวนะคะส่งมุกแบบซิทคอมได้จังหวะดีมากๆค่ะมาเรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องที่3นะคะเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เล็กซี่ชื่นชอบนะ Love State นั่นเองค่ะเรื่องนี้ค่ะได้พระเอกแล้วก็นายเอกนะคะอย่างน้องก้าวหน้านะคะแล้วก็น้องเทอร์โบนะคะเรื่องนี้ออกอากาศทางอมรินทร์ทีวีค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานีที่กำลังจะเริ่มบุกเบิกซีรีส์วายนะคะเรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ คือต้องบอกว่าถึงแม้ว่าดารานักแสดงจะเป็นน้องใหม่แต่ฝีไม้ลายมือเขาไม่ใหม่อย่างที่เราคิดเลยนะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวเนี่ยนั่นก็คือนักแสดงนำอย่างน้องโด่งกับน้องพายนะคะใน ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะขอรักอีกครั้งได้ไหมนะคะชื่อเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าเราเนี่ยคิดถึงความรักข้างเก่าๆซะเหลือเกินนะคะฝากติดตามด้วยในช่อง 9 MCOT SD นั่นเองค่ะมาเรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ชื่อเรื่องอุ๊ยชอบจังเลยอ่ะผมปวดกายนายปวดใจนะคะเรื่องนี้ออกอากาศทาง GMM 25 ค่ะนักแสดงนำนะคะน้องซันกับน้องเพชรจากเพชรนั่นเองค่ะมาเรื่องต่อไปโอ้โหนี่หลายเรื่องแล้วนะคุณผู้ชมใครเป็น FC ใครหรือว่าใครอยู่บนเรือจิ้นใครเนี่ยแสดงตัวมาหน่อยนะคะเรื่องต่อไปนั่นคือออกอากาศทางช่อง 3 ค่ะคุณผู้ชม ซีรีส์เรื่องวัยรุ่นวุ่นวายรัก2นะคะ นำแสดงโดยน้องดุลกับน้องบาสแล้วก็น้องนะคะคิมมอนกับคอปเตอร์นั่นเองค่ะมาเรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็ออกอากาศทางช่อง 3 เช่นกันนะคะเรื่องผมกับผีในห้องเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กระแสการตอบรับดีมากๆนำแสดงโดยน้องแปลนนะคะแล้วก็เกิดปรากฏการณ์คู่จิ้นคู่ใหม่น้องแปลนกับน้องนัทนะคะในละครเรื่องนี้หรือในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะหลายๆคนก็พูดถึงฝีไม้ลายมือของน้องแปลนนะคะมาอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะรักนาย My Life นะคะเรื่องนี้ออกอากาศทาง GMM 25 นะคะนำแสดงโดยนักแสดงมากฝีมืออย่างน้องเฟรมชวินนะคะหนุ่มคนนี้เป็นดารานักแสดงรุ่นเด็กแล้วโตมาแล้วก็หล่อมากเลยกับน้องฟลุกนั่นเองค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ระเมียดระมุนมากๆมาเรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะสถานียักษ์ใหญ่เจ้าพ่อนะคะแห่งวงการซีรีส์วายอย่าง GMM 25 ส่งซีรีส์เรื่องใครคืออองซองเตนะคะเรื่องนี้ค่ะได้การถ่ายทอดบทบาทการถ่ายทอดเรื่องราวนะคะคุณผู้ชมของน้องฟอสกับน้องบุ๊กแล้วก็น้องฟลุกกับน้องฟลุกนะคะโอ้ยเป็นอะไรที่มันลงตัวมากๆชื่นชอบมากๆค่ะอีกหนึ่งเรื่องละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแอบหลงรักกับทางช่อง 3 นะคะนี่คือชื่อซีรีส์นะคุณผู้ชมแอบหลงรักนะคะเรื่องนี้ได้ดารานักแสดงอย่างน้องเซ้งนะคะกับน้องบิลลี่นะคะมาร่วมโชว์ฝีไม้ลายมือนะคะในซีรีส์แอบหลงรักทางช่อง 3 นั่นเองค่ะมาเรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้โอ้โหขนดารานักแสดงน้องใหม่มาหลากหลายคนเลยนะ All Day นั่นเองนะคะเรื่องนี้รักได้ไหมนายไม่ยิ้มนะคะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวแบบฉบับ นะคะคุณผู้ชมค่ะของดารานักแสดงที่เราแบบเฮ้ยฝีมือดีมากๆไม่ว่าจะเป็นน้องหมิงน้องแก๊ปน้องออฟโรดนะคะแต่ละคนเนี่ยโอ้โหฝีมือต้องบอกแบบนี้เลยถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่นะแต่ฝีมือไม่ใหม่อย่างที่คิดค่ะคุณผู้ชมมาเรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ขยี้บันเทิงเรานำเสนออยู่บ่อยครั้งและเราก็จับตาดูเพราะว่าคาดว่าละคร on air เนี่ยเรตติ้งดีแน่นอนนะคะนั่นก็คือซีรีส์ที่มีชื่อว่านิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะคะออกอากาศทาง Workpoint นั่นเองงานนี้ได้นักแสดงนำอย่างน้องซีพฤกษ์นะคะกับน้องนุนิวร่วมโชว์ฝีไม้ลายมือนั่นเองค่ะอีกหนึ่งเรื่องละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้จุดหมายคือท้องฟ้านะคะ You are my sky นั่นเองค่ะเรื่องนี้ได้น้องเต้กับน้องเสือนะคะโชว์ฝีไม้ลายมือในละครเรื่องนี้นะคะในซีรีส์เรื่องนี้ของทางช่องวันนั่นเองนะคะมาเรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ Love Area นะคะครั้งหนึ่งเราเคยรักกันค่ะ เรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นความระเมียดระไมนะคะของการถ่ายทอดบทบาท การถ่ายทอดเรื่องราวค่ะ ออกอากาศทาง MCOT HD นะคะได้น้องกันกันนะคะรวมไปถึงน้องพักมาร่วมโชว์ฝีไม้ลายมือในการแสดงค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องเรื่องที่ 15 ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ดูไม่ได้เลยนะทุกเรื่อง เรื่องนี้ก็สุดยอดมากๆนั่นคือพินัยกรรมกรรมเทพนะคะเรื่องนี้ได้นักแสดงซีรีส์วายอย่างน้องเอิร์ธกับน้องมิกค่ะ โชว์ฝีไม้ลายมือในการแสดงนะคะหลายๆคนก็จิ้น แล้วหลายๆคนก็ฟินกันไปนะคะออกอากาศทางแพลตฟอร์มค่ะ Disney Plus Hotstar นั่นเองนะคะเดือนกุมภามีซีรีส์วาย 15 เรื่องด้วยกัน รอค่ะคุณผู้ชมขามีนาเมษาพฤษภาจะมีซีรีส์วายอีกกี่เรื่อง มีมากเท่าไหร่ เล็กซี่ก็จะขยี้มากเท่านั้นค่ะ แต่วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะ รับชมเราสดๆ ผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.ค่ะ และรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ที่ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปหานักแสดงซีรีส์วายเรื่องต่อๆไปแล้วค่ะ สืบ